โอ้ อื้อหือฟันหักไหมเนี่ยกรอบมาก สาวแม่กลองก็ต้องกินปลาทูแม่กลองสิจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคน ปอปอสตอรี่วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันในช่วงกินง่ายๆสไตล์ปอปอค่ะ แน่นอนนะคะ เห็นปิ๊กอยู่ในครัวเนี่ย เราก็ต้องมาทำอาหารกินกันนะคะ เมนูวันนี้ปิ๊กจะมาทำยำขนมจีนน้ำปลาร้ากินกันค่ะ วันนี้เราจะมากินข้าวเป็นเพื่อนทุกคนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำยำปลาร้า เอ้ย ไม่ใช่ ยำขนมจีนน้ำปลาร้ากันนะคะว่ามันมีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะ และวิธีทำเนี่ยมันง่ายมากๆค่ะทุกคน ไปไปทำกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่เลยนะคะยำขนมจีนน้ำปลาร้าพริกทอดแม่อีพิมจ้า วันนี้นะคะเราจะมานั่งกินข้าวเป็นเพื่อนทุกคนกันนะจ๊ะชิมกากหมูก่อน อื้อหือฟันหักไหมเนี่ยกรอบมาก แบบ รสต้มยำอร่อย ยำขนมจีนนะคะเราจะมาลองชิมกัน ฝีมือของตัวเองมันจะเป็นยังไงบ้าง ฟินเฟอร์ ใส่ใส่ถั่วพูอะทุกคนกับถั่วฝักยาวซอยๆอะมันดีงามมากอะจริงๆ อือหือ มันอยู่ อืมคือเราชอบ เราชอบตรงที่มันมีแบบว่า เราหั่นผักซอยๆเข้าไปมันอร่อยมาก แล้วเรานั่งกินกับพริกทอด มันเข้ากันมาก มันเผ็ดๆแซ่บๆนะ อืม <laughs> มีปลาทูแม่กลองนะคะ สาวแม่กลองก็ต้องกินปลาทูแม่กลองสิจ๊ะ ช่วง work from home ทุกคนอยู่บ้านกินอะไรกันบ้างคะทำอะไรกินกันหรือว่าส่วนใหญ่สั่งซื้อกัน สำหรับปิ๊กเนี่ยปิ๊กก็มีซื้อกินบ้างแล้วก็ทำกินเองบ้างนะคะคลิปต่อๆไปใครอยากให้ปิ๊กทำอะไรมานั่งกินเป็นเพื่อนทุกๆคนหรือว่าสั่งอาหารร้านไหนมากินนะก็สามารถบอกกันได้นะคะ อืม อร่อยทุกคน เยี่ยมมาก <laughs> ทำเองก็อร่อยเอง ปิ๊กเป็นคนชอบกินเปรี้ยวๆค่ะทุกคน ใครที่แบบชอบกินเปรี้ยวน่าจะชอบรสชาติเดียวแบบปิ๊กเนี่ย จริงๆทำอาหารกินเองเนี่ย มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะ ข้อเสียก็คือเราขี้เกียจเตรียมวัตถุดิบ ขี้เกียจล้างจาน แต่ว่าข้อดีคือเราได้รสชาติตามที่เราต้องการนะคะ หิวอะสิ <laughs> ทำง่ายมากทุกคนยำขนมจีนอะ จริงๆอะเราใส่ผักตามที่เราชอบได้เลยนะ ถ้าใครไม่มีปลาทูหรือว่าไม่ชอบกินปลาทูเนี่ย อาจจะเป็นหมูสับหรือเป็นอกไก่หรือเป็นหมูยอเป็นอะไรก็ได้หมดนะคะ ตามสิ่งที่เราชอบกินได้เลยนะคะ ผักก็ตามที่เราชอบนะคะ รสชาติก็ตามที่เราชอบอีกอะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ปิ๊กขอตัวไปก่อนนะคะ คลิปต่อๆไปเพื่อนๆอยากให้ปิ๊กกินอะไรนะคะ มานั่งกินอะไรเป็นเพื่อนทุกๆคนก็สามารถทักมานะคะ พูดคุยกันได้นะจ๊ะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 ง แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ปิ๊กด้วยนะจ๊ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย